สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ เครื่องตั้งอุณหภูมิ สำหรับฟาร์มไก่ เลี้ยงไก่ สำหรับฟาร์มไก่นะครับ ตัวนี้ ภายในมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีการถอดสายต่างๆมีการบอกไว้ด้วยนะเนี่ย มีไฟเข้าไฟออก อะไรเนี่ยไฟออกปั๊มไฟออกไซเรนอะไรเนี่ย โอ้นะครับ ลูกค้าบอกว่าเครื่องมันไม่ทำงานนะผมไม่รู้ระบบเลยนะครับในนี้ <laughs> ไม่รู้ระบบเลย ไฟเข้า น่าจะต่อไฟเข้าตรงนี้นะเพื่อน เดี๋ยวผมลองดูนะครับไม่รู้ระบบจริงๆนะครับตัวนี้ ออกแบบมาเพื่อให้ใช้กับฟาร์มไก่นะครับ ลูกค้าบอกว่าชุดนี้ไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวลองต่อไฟเข้า จะเป็นยังไงนะครับ มีไฟออนอะไรเข้าด้วยนะ มีอัตโนมัติมีปิด โอ้ไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่ว่าจะทำให้ไฟเข้าตรงนี้นะครับ มาดูกันครับ ต่อสายไฟเข้าตรงนี้นะครับเพื่อนครับ แต่ว่าสายพวกนี้ยังไม่รู้นะผมจะต้องมาแกะดูกล่องนี้ก่อน เปิดฝานี้ออกมาครับ โอ้โห ผมจึงรู้เลยนะครับว่า เครื่องนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่ของพังครับ มันจะเป็นยังไงนะครับเห็นตัดสายกันนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญนะ ทีนี้ก็ มีการตัดสายอะไรต่างๆผมคิดว่าตัวนี้มันพังไปแล้วล่ะ มันจะมีขายไหมเนี่ย หม้อแปลงมันเคยพังด้วยนะมีการโมหม้อแปลงใหม่แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย ก็ถูกตัดสายอีก ต้องลองแล้วครับลองดู เอา DC ป้อนเข้ามาตรงนี้เลยนะครับ DC มันจะประมาณ12โวลต์ใช่ไหม นะครับเห็นมีเลข12อยู่เนี่ย ฉะนั้นแล้ว DC 12โวลต์ยัดเข้ามา2เส้นนี้ได้เลย ตัวนี้น่าจะเป็น220เข้าตรงลายเนี่ย แล้วทีนี้เอา220เข้ามาตรงนี้แล้วก็แปลงไฟเป็นหม้อแปลงทีนี้หม้อแปลงมันอยู่นู่น เอา DC 12เข้ามาเลยมันจะเข้าได้อยู่แล้วเพราะว่ามันมีไดโอดเนี่ย นะครับใส่ DC 12เข้ามาครับ เดินการนะครับ12โวลต์เข้านะครับเข้าขั้วไหนก็ได้ ผลปรากฏว่า ไม่มีตัวเลขใดๆทั้งสิ้น มันพังไปแล้วเพื่อนเอ้ย แกะดูไหม แกะดูนะ โอ้เพื่อนเอ้ยมันซ่อมไปไม่ได้แล้วมันไม่มี IC ตัวนี้ด้วยเบอร์อะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันถอดไปแล้วเนี่ย โอ้โห ไม่ได้การนะครับ มันมีบอร์ดใหม่ขายไหมตัวเนี้ยนะครับนี่คือการรับงานผิดนะเพื่อนนะ ไม่ดูก่อนนะดูก็ไม่ออกด้วยละอ้าวเรียบร้อยนะครับบอร์ดนี้พังไปที่เรียบร้อยแล้วซ่อมไม่ได้หรอกครับ IC ตัวนี้ก็ไม่รู้จัก มันห่างแล้วว่าทำไม เพื่อนๆครับผมได้ดำเนินการแกะดูนะครับวงจรนะครับของอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่อยู่ภายในกล่องเนี่ย ว่าจะพอที่จะเป็นไปได้ในการที่ผมจะใส่บอร์ดควบคุมอุณหภูมิ หรือไม่นะครับแบบ DIY นะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆครับผมก็มาเจอว่าตัวนี้เนี่ยมันก็พังนะครับ มีการตัดสายมีการเช็คมีการซ่อม นะครับแต่ก็ ไม่สามารถทำงานได้ละนะครับ ตัวนี้เขาเป็น phase protector นะเพื่อน ทำหน้าที่ควบคุมประสิทธิภาพของแรงดันไฟนะครับลูกค้าบอกว่าเครื่องนี้ใช้งานไม่ได้ตั้งแต่ซื้อมาเลยนะครับ เพราะว่าแรงดันไฟฟ้าเนี่ยมันไม่พอ พอต่อเข้ากับระบบมอเตอร์แล้วเนี่ยเครื่องนี้มันตัด นะครับ ก็คือ ผมก็เลยสอบถามต่อไปว่าฟาร์มอยู่ไหนยังไง ก็ได้ความว่า ฟาร์มอยู่ไกลจากสายเมนไฟฟ้าที่มาจากเสาไฟฟ้าน่ะไกลได้ลากสายไป ผมก็เลยเข้าใจได้เลยว่า ไฟคงตกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับในกรณีนี้เนี่ยก็เลยสอบถามต่อไปอีกว่าไอ้ตัวนี้ซีเรียสไหมถ้าเกิดว่ามันจะไม่มี ถ้าผมจะต่อตรงการทำงานของไอ้เจ้าตัวตัดไฟ ให้มัน ทำงานแค่ magnetic นะครับ ลูกค้าก็เลยตอบมาอีกว่า ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ตรงนี้เพราะว่าลูกค้าจะแค่วัดอุณหภูมิ เพราะว่าถ้าดูแล้วตัวเลขอุณหภูมิมันสูงเกินไปก็จะไปฉีดน้ำ ฉีดเอาเองด้วยระบบเสียบปลั๊กไฟแล้วก็ใช้สายยางฉีดสปริงเกอร์หมุน เพียงเท่านั้นไม่ต้องอาศัยกล่องนี้กล่องนี้จะให้มันเป็นตัววัดอุณหภูมิเพียงเท่านั้น โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นบอร์ดที่ผมมีอยู่เนี่ย มันก็พร้อมที่จะใส่แล้วสิครับ บอร์ดที่ผมมีอยู่เนี่ยเพราะว่าลูกค้าเขาไม่ได้ต้องการเยอะ นะครับบอร์ดที่ผมมีอยู่เนี่ย ก็พร้อมที่จะใส่สิครับเนี่ย นะครับเพื่อนๆฉะนั้นแล้วนะครับ มาถึงจุดนี้ผมจะทำให้ตัวนี้เขาทำงานได้ นะครับต่อวงจรเนี่ย <laughs> เอาตัวนี้ออกพูดง่ายๆตัดการทำงานของตัวนี้ออก นะครับ มันคงพังแล้วล่ะครับช่างก็คงจะไม่ไหวแล้วล่ะก็เลยตัดสายเอาไปเช็คอะไรต่างๆผมจะต่อตรงการทำงานของเจ้าตัว phase protector ตัวนี้ ให้เฉพาะตัวนี้ทำงานนะครับ เพื่อนๆครับ ผมได้ทำการต่อสายไฟเข้านะครับแล้วก็ทำการต่อในส่วนของเจ้าตัวนี้เป็นบายพาสนะครับวงจรภายในไม่ได้แล้วนะฮะ เหมือนกับว่าชุดนี้เนี่ยทำงานในสภาวะ on แล้วนะครับนะ เหมือนกับไม่มีเขาล่ะนะแต่ผมไม่อยากจะถอดสายพวกนี้ออกไปเพราะว่า เผื่อลูกค้าจะซื้อพวกนี้มาเปลี่ยนนะครับ ก็จะไม่ได้ถอดสายพวกนี้นะครับแล้วก็ถอดแล้วก็ไม่รู้จะไปเก็บไว้ที่ไหนยังไงก็เลยต่อตรงภายในนะครับให้ตัวนี้อยู่ในสภาวะอ่อนนะครับ ให้เหมือนกับว่าเครื่องนี้ทำงานในสภาวะที่ไฟมาปกตินะครับ ทดสอบเครื่องนะครับเพื่อนๆ เครื่องอยู่ในสภาวะออฟนะครับปรับมาตรงเมน ได้แล้วนะครับ อย่างนี้นะฮะ นี่ออฟนะครับ นี่เมน แล้วทีนี้ auto ไม่เห็นทำงานเลย มันก็ไม่ทำงานสิเพราะว่า auto มันยังไม่ได้ต่อบอร์ดวัดอุณหภูมิ on ไปที่ main ทำงานเลยโอ้โหสุดยอดมาก ทีนี้ โอ้โห ทำงานได้นะเนี่ย ในกรณีที่ overload นะตัวนี้ overload ยังดีอยู่นะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวทำการติดตั้งนะครับติดตั้ง เครื่องวัดอุณหภูมิเข้าไปนะครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับ เพื่อนๆบอร์ดวัดอุณหภูมิเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมจะเอามาใส่ตรงนี้นะ ก็คือถอดอุปกรณ์ที่เป็นแผ่นนะครับที่อยู่ข้างในนะออกนะครับ แล้วทำการเจาะเข้าไป เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะ ให้มันอยู่ตรงนี้นะแทนตัวเลขเดิมเขานะ ตัวเลขเดิมเขาเนี่ย ตัวใหญ่เลยตัวเลขตัวนี้เล็กไม่เป็นไรมองเห็นคือเก่านะครับ <laughs> เนี่ยเห็นคือเก่านะ ครับ บอร์ดวัดอุณหภูมินะครับเพื่อนๆ นี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้ตัวนี้ใช้กับไฟ 12 โวลต์นะเพื่อนมันก็มีทั้งรุ่นที่เป็น 220 นะ แล้วก็ ต่อใช้งานได้ง่ายกว่านี้มันก็มีนะแต่ว่าผมมันมีรุ่นนี้ไว้แล้วไง มีรุ่นนี้ไว้แล้วนะเนี่ย ผมก็เลย ดำเนินการใช้สิ่งที่มีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่นของเขานะครับเดี๋ยวใส่ตรงนี้นะเพื่อนเดี๋ยวมาลองดูว่าเครื่องนี้จะทำงานได้หรือไม่อย่างไรนะครับนะ ดำเนินการเจาะ ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเพื่อนๆแสดงอุณหภูมินะ แล้วก็แสดงอุณหภูมิต่ำสุดที่เครื่องตัดนะครับเพื่อนๆครับ ใส่เข้ามาแล้วก็ ดูสวยงามนะครับเพื่อนๆ เพื่อนครับทำการดัดแปลงนะครับ เอาเนี่ยครับนะใส่เข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับด้านหลังของเจ้าเครื่องนี้ก็จะมีไฟเลี้ยงบวกนะครับแล้วก็ ไฟเลี้ยงลบนะฮะซึ่งเป็นกาวนั่นแหละนะครับแล้วก็มี S1 S2 S1 S2 ตัวเนี้ยนะครับ ก็เป็นจุดต่อเอาพุตของเขานะครับเป็นหน้าสัมผัสรีเลย์นะฮะเพื่อน ตัวนี้รับ220ไม่ได้นะครับตัวนี้รับได้12โวลต์นะจำเป็นต้องมี ชุดจ่ายไฟนะครับ ผมใช้ Switching Power Supply นะครับจ่ายให้นะครับเพื่อนๆ ทำการติดกาวไว้นะไม่ได้ยึดน็อตนะติดกาว ติดซะเยอะเลยจะได้แน่นนะครับ ทีนี้มันจะมีฝาครอบนะครับฝาปิดนะฝาปิดด้านหลังนะจะเป็นตัวนี้นะครับจะมาปิดตัวนี้อีกทีหนึ่งนะ เข้าไปอีกนะครับ ก็จะกันฝุ่นกันหนูเข้ามานะครับ ทีนี้การทำงานของตัวนี้จำเป็นต้องมีตัวนี้ด้วยนะ NTC นะครับ ตัวต้านทานแบบเปลี่ยนค่าได้ตามอุณหภูมินะเสียบเข้าตรงนี้นะ พอดีว่า ชุดนี้เนี่ยเขามี NTC มาด้วยนะเขาจะให้ NTC มาด้วยนะตัวนี้นะครับชุดนี้นะให้ NTC มาด้วย แต่ตัวนี้นะครับได้มีการติดตั้งที่สายเป็นอย่างดีแล้วนะฮะใช้ได้ร่วมกันเลยนะครับ อุณหภูมิตรงเลย นะครับ เข้ามาเสียบเข้าตรงจุดวัดอุณหภูมิเนี่ยแล้วก็ต่อสายไปนะครับ ก็มีแค่นี้นะ ทีนี้เดี๋ยวลองทดสอบเครื่องนะครับ ประกอบเสร็จแล้ว ทดสอบนะครับ มีไฟเข้าแล้วนะครับ ตรงสวิตช์นะครับสวิตช์ปรับไปที่ main มีไฟเขียวขึ้น off นะครับแล้วก็นี่ auto รอจากตัวนี้นะครับ บอร์ดอุณหภูมิอยู่ที่ 33.5 อุณหภูมิตัวนี้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับ บรรทัดล่าง 36.0 ตัวนี้ก็คืออุณหภูมิที่เครื่อง ตัดการทำงานนะครับ ตัดรีเลย์นะครับมันจะมีรีเลย์นะครับ แล้วทีนี้ผมบวกไปที่2องศาก็คือ38นะครับรีเลย์ที่อยู่ข้างในเนี่ยที่เป็นสวิตช์เนี่ยเขาจะทำงานแล้วก็ มีไฟออกตรงเอาด้วยนะครับ ก็คือให้ความร้อนนะครับ จะขึ้นไปที่38นะครับตอนนี้จะมีไฟแดงนะครับ ไฟเขียวก็ติดด้วยครับ ทีนี้ถ้าอุณหภูมิลดลงนะครับจนถึง36นะครับเครื่องเขาก็จะ ตัดการทำงานรีเลย์ก็จะตัดนะครับอย่าง36นะครับ ให้ความเย็นก่อนครับ ตัดนะครับ ก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะครับ ไฟเขียวก็ดับด้วยนะครับลองใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ ตั้งไว้ที่38นะครับเครื่องเริ่มทำงานนะครับ ถ้าต่ำกว่า36นะครับทีนี้ต่ำ36นะครับ36นะครับ ตัดแล้วนะครับก็ถูกต้องแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถือว่า ใช้งานได้แล้วนะครับพร้อมที่จะไปตั้งอุณหภูมินะคือบอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาทำงานได้ตั้งแต่ -55นะเพื่อน-55นะ จนถึงบวก120นะบวก120นะครับ ตัวเลขบรรทัดนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะตั้ง ให้เขาทำงาน บวกอุณหภูมิไปที่30องศานะครับเพื่อนมีไอเดียนะครับ จะไปประยุกต์ใช้นะ จะไปตั้งอุณหภูมินะครับ ควบคุมอุณหภูมิ นะครับก็ ประยุกต์ใช้ได้กว้างเลยนะครับ-55จนถึง120องศาเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดา จบคลิปวิดีโอนี้ไว้นะครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ